ชะตากรรมของพระยาทรงสุรเดชหนึ่งในสี่ทหารเสือคณะราษฎรตอนที่3จากหนังสือสิ่งที่ข้าพเจ้าพบเห็นของหม่อมเจ้าพูนพิสมัยดิศกุลได้เล่าถึงความขัดแย้งระหว่างเจ้านายในเรื่องเลื่อนยศนายทหารซึ่งจะทำให้เงินเดือนต้องขึ้นไปโดยปริยาย สวนทางกับนโยบายในตอนนั้นที่รัฐต้องการตัดทอนงบประมาณลงให้มากที่สุดเพื่อความอยู่รอดของทางเศรษฐกิจของชาติจึงไม่มีการอนุมัติให้กระทรวงกลาโหม แม้จะไม่ปรากฏพระนามของผู้ใดในหนังสือเพราะถูกบรรณาธิการลบออกแต่ก็มีหลักฐานจากที่อื่นระบุว่าพระองค์เจ้าบวรเดชกฤษฎากรซึ่งทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงกลาโหมในตอนต้นรัชกาลที่7คือผู้ที่ได้ทรงเสนอให้ขึ้นเงินเดือนทหารในที่ประชุมเสนาบดีสภา แล้วเกิดการโต้เถียงกันอย่างดุเดือดระหว่างท่านกับกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ขนาดองค์หลังมีรับสั่งว่าจะส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดเมืองหงสาวดีเพื่อแดกดันองค์แรกซึ่งมีเชื้อสายมอญทางบรรพบุรุษเจ้าจอมมารดาซ่อนกลิ่น ทำให้พระองค์บวรเดชทรงกริ้วแล้วลาออกจากตำแหน่งเสนาบดีกลาโหมลือกันในกองทัพว่าท่านได้พยายามต่อสู้เพื่อทหารแล้วแต่ไม่ชนะพวกเจ้านายแก่ๆที่กลับมาเป็นเสนาบดี เมื่อเห็นว่าเป็นอย่างนี้แล้วนายทหารส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งก็คิดจะเปลี่ยนระบอบมันซะเลยจะดีกว่า แต่จะทำอย่างไรนั้นผมขอเอาบางตอนจากหนังสือนักเรียนนายร้อยไทยในเยอรมันยุคไกเซอร์ของสรสรรแพ่งสภามาให้ได้อ่านต่อ มีปัญหาว่าจะทำอย่างไรจึงจะยึดกรุงเทพได้โดยปราศจากการเสียเลือดเนื้อ พูดง่ายๆก็คือคณะราษฎรต้องพยายามหลีกเลี่ยงการต่อสู้ทุกวิถีทาง เพราะรู้ตัวดีว่าจะไม่มีทางต้านพลังความจงรักภักดีในพระมหากษัตริย์ของประชาชนทุกหมู่เหล่าได้ เอาไงดี ตอนนั้นอยู่ในช่วงที่ว่าเอาแน่แต่จะเอาด้วยวิธีใดและเมื่อไหร่ ยังตั้งเป้าหมายวันเวลาไม่ได้ปีหนึ่ง2 ปีหรือ3 ปีเมื่อไหร่ไม่มีใครตัดสินใจ อยู่มาวันหนึ่งพระยาพหลมีโอกาสเข้าเฝ้าพลเอกพระองค์เจ้าบวรเดชเสนาบดีกระทรวงกลาโหม ซึ่งกราบบังคมลาออกจากราชการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2473 ก็เปรยทูลเชิงตลกไร้แก่นสารว่ากรุงเทพนี่ถ้าจะยึดให้ได้ง่ายๆเงียบๆจะทำอย่างไรดี พระองค์เจ้าบวรเดชรับสั่งตอบทันควันเหมือนทรงรู้อะไรดีอยู่แล้ว และรับสั่งต่อว่ายึดกรุงเทพได้แล้วเราจะทำอะไรต่อไปจะให้อะไรที่ดีขึ้นแก่ราษฎรและพรรคพวกของพวกเราจะรักษาสัจจะได้แค่ไหนหัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้ จากหนังสือคำพิพากษาศาลพิเศษปีพุทธศักราช 2482 ซึ่งจัดทำโดยฝ่ายของหลวงพิบูลสงครามกล่าวผิดกันหน่อยหนึ่งว่า พระองค์เจ้าบวรเดชทรงเรียกพระยาพหลและพระยาศรีสิทธิสงครามไปคุยเรื่องการปกครองของประเทศว่ามีความคิดเห็นอย่างไร พระยาพหลตอบว่าชอบแบบพระเจ้าแผ่นดินอยู่ใต้กฎหมาย แบบริพับลิกไม่ชอบ พระองค์เจ้าบวรเดชบอกว่าถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วจะให้พระองค์เป็นเสนาบดีก็จะไม่ยอมรับ เพราะทำอะไรไม่สำเร็จ ต้องให้เป็นอัครมหาเสนาบดีจึงจะมีอำนาจทำอะไรได้เต็มที่ แล้วตรัสว่าพระเจ้าอยู่หัวอยากพระราชทานรัฐธรรมนูญเหมือนกัน แต่อภิรัฐมนตรีคัดค้านไว้ ทำอย่างไรจะให้พระองค์พระราชทานได้ พระยาพหลทูลว่าก็ต้องจับองค์อภิรัฐมนตรีมาขังเสีย ยึดอำนาจการปกครอง แล้วขอพระราชทานรัฐธรรมนูญต่อไปได้ แต่พระองค์เจ้าบวรเดชไม่ทรงเห็นด้วยที่จะทำอะไรรุนแรง หลังจากนั้นพระองค์จึงไม่ได้มีส่วนร่วมคิดร่วมทำใดๆอีก คือระบอบการเมืองมันเหมือนแฟชั่น โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ทุกคนเห็นว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั้นล้าสมัยเต็มที แม้เจ้านายเองแทบทุกพระองค์ก็มีความคิดเห็นเช่นนั้น ที่ช้าอยู่ก็เพราะแก้ปัญหาใหญ่แบบไทยๆไม่ตก คือเมื่อเปลี่ยนระบอบแล้วจะมีคนจำนวนไม่น้อยส่วนหนึ่งปรับตัวไม่ได้ หรือต่อต้านไม่ยอมปรับ แล้วจะเอาคนที่ว่านี้ไปไว้ไหน ในประเทศสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ เขาเอาคนเหล่านี้ไปเข้าค่ายสัมมนาล้างสมองอบรมไปทำงานแบบกรรมกรทาสไป หากตายลงก็เอาไปฝังทำปุ๋ย การปฏิวัติตามความหมายแท้จริงของมันจึงจะสำเร็จ แต่สำเร็จแล้วบ้านเมืองดีขึ้นหรือแย่ลงเป็นอีกประเด็นหนึ่ง พระเจ้าอยู่หัวทรงหวังให้เปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป ดังเช่นการเลิกทาสในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่สำเร็จอย่างนิ่มนวล ปราศจากการขัดแย้งนองเลือด เรื่องการเปลี่ยนระบบของไทยไปเป็นประชาธิปไตยนั้น คนระดับชั้นปกครองของประเทศทราบดีอยู่ว่ายังไงยังไงก็เปลี่ยนแน่ จะเมื่อไหร่เท่านั้น ดังนั้นการที่พระองค์บวรเดชจะทรงหลุดในเรื่องการปฏิวัติบ้าง เจ้านายท่านจึงไม่อยากจะถือ ทรงทราบกันดีว่า ท่านกำลังอกหักเรื่องการงาน ส่วนพวกผู้ก่อการเขาก็ไม่เอาด้วย เพราะความเป็นเจ้าอย่างพระองค์บวรเดชเป็นจุดอ่อน นิสัยความเป็นเจ้าคนนายคนของท่านเอง ท่านสรสันเขียนเล่าเหตุการณ์ที่ลานพระบรมรูปทรงม้าในเช้าวันเดียวกันนั้นว่า พลเอกท่านหนึ่งที่คณะราษฎรไม่เอ่ยถึงทั้งๆที่เคยเป็นถึงเสนาบดีกระทรวงกลาโหม แต่ไม่มีการจับมาเป็นตัวประกัน ท่านมาถึงลานพระบรมรูปทรงม้าในชุดกีฬาสมัยนั้นคือเสื้อเชิ้ตแขนยาวกางเกงขาสั้นหมวกกะโล่สวมถุงน่องรองเท้าคาบกล้องยาเส้น เข้ามาพบนายทหารรักษาการขอพบหัวหน้าคณะราษฎรและท่านก็ได้พบกับเจ้าคุณพหล ซึ่งท่านผู้นั้นก็คือพลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าบวรเดชอดีตเสนาบดีกระทรวงกลาโหมที่ประทานแผนจับตัวประกันให้เจ้าคุณพหลแต่เมื่อไม่มีใครให้ความสนใจท่านสักครู่ก็ทรงจากไป ตกลงใครเป็นผู้ให้ความคิดเรื่องจับเจ้านายมาเป็นประกันยังขัดแย้งกันอยู่แต่เรื่องนี้รัฐบาลจะเขียนว่าคณะราษฎรรับเอาความคิดของพระองค์เจ้าบวรเดชมาปฏิบัติได้อย่างไรเสียเหลี่ยมลูกกำนันแย่ ดังนั้นเมื่อเกิดการปฏิวัติขึ้นพระเจ้าอยู่หัวจึงไม่ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะต่อต้านทั้งๆที่ทหารหัวเมืองทั้งหลายเตรียมพร้อมรอฟังแต่พระราชกระแสรับสั่งจากจอมทัพเท่านั้น ผมขอน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ตรงนี้หากพระเจ้าอยู่หัวทรงคิดว่าแพ้ไม่ได้เหมือนบางคนที่ไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อประเทศชาติแล้วแน่นอนว่าคนไทยคงได้ปะทะกันเลือดนองแผ่นดิน ประชาชนทั้งหลายจะพลอยรับเคราะห์บาดเจ็บล้มตายทรัพย์สินวินาศสันตโรดังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำซากทุกยุคทุกสมัย รวมถึงที่ผ่านไปไม่กี่ปีมานี้ด้วย เสือหลายตัวในถ้ำเดียวกัน เป็นความจริงที่ว่าการปฏิวัติยึดอำนาจนั้นไม่ยากเลยแต่ที่ยากกว่านั้นคือจะทำอย่างไรจะให้บรรลุอุดมการณ์ของการปฏิวัติได้ ใช่ครับอุดมการณ์มีองค์ประกอบด้วยกิเลสของมนุษย์ตั้งแต่ตัวละเอียดเช่นฉันอยากให้มันดีอย่างนั้นฉันอยากให้มันดีอย่างนี้ตัวกลางๆเช่นฉันเก่งฉันดีกว่าแกฉันเหมาะสมกว่าใครๆไปจนถึงตัวหยาบๆเช่นฉันอยากเด่นอยากรวยอยากมีอำนาจอยากมีอนุสาวรีย์ติดอยู่ในโลกและกิเลสมนุษย์ในกลุ่มนักการเมืองนี่แหละครับที่เป็นตัวบั่นทอนความสงบสุขของมนุษยชาติ เมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองสำเร็จได้เพียงเดือนเดียวพระยาทรงซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยบัญชาการทหารบกฝ่ายยุทธการจะเป็นรองก็เฉพาะพระยาพหลซึ่งเป็นตัวบัญชาการคนเดียวเท่านั้น ก็ได้เรียกประชุมนายทหารใต้บังคับบัญชาของตนที่วังปารุสกวันซึ่งยึดมาจากพระโอรสของสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถมาเป็นกองบัญชาการทหารแต่ถูกฝ่ายหลวงพิบูลหัวหน้ากลุ่มทหารหนุ่มเรียกการกระทำนั้นว่าเป็นการลอบประชุมเพื่อจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของกองทัพบกโดยมิให้พระยาพหลรู้เห็นแต่แล้ววันหนึ่งพระยาพหลลงไปรับแขกชั้นล่างจะกลับขึ้นไปห้องทำงานข้างบน ขณะที่พระยาทรงกำลังประชุมอยู่นั้นทหารยามเฝ้าบันไดทำท่าจะเตรียมแทงแล้วห้ามไม่ให้ขึ้น พระยาพหลจึงร้องตะโกนเรียกพระยาทรงให้ลงมาดู พระยาทรงออกรับแทนทหารชั้นผู้น้อยว่ายังไม่รู้จักผู้บังคับบัญชาคนใหม่ แต่พระยาพหลสงสัยแล้วว่าเพื่อนกำลังประชุมอะไรกันอยู่โดยที่ตนไม่รู้ จึงเริ่มจะผูกใจว่าพระยาทรงคิดไม่ซื่อเสียแล้ว สำหรับพระยาทรงสุรเดชนั้นนิสัยใจคอจริงๆแล้วไม่ชอบเรื่องการเมือง แต่ในฐานะนักวิชาการทหารก็เคยคิดอยากจะรื้อโครงสร้างกองทัพบกสยามให้เล็กลงเหมือนประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยการยกเลิกยศนายพลเหลือยศสูงสุดแค่พันเอกมานานแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาส ก่อนปฏิวัติก็เคยแย้มความคิดนี้ในที่ประชุมผู้ก่อการมาแล้ว แล้วก็เลยทะเลาะกันกับหลวงพิบูลจนฝ่ายหลังประท้วงด้วยการวอล์กเอาท์กลับบ้านไปเฉยๆก็ทีหนึ่ง มีอย่างที่ไหนกองทัพเล็กงบประมาณก็เล็กตามสิครับ อาชีพทหารก็ลำบากยากจนกันจะแย่อยู่แล้ว ต่อมาก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้ก็นึกว่าจะไม่เอาอีก แต่กลับเป็นว่าพออำนาจอยู่ในมือก็รีบดำเนินการตามความคิดนั้นทันที คงกลัวว่าถ้าใจเย็นไปแล้วอาจจะไม่ทันการ ความลับครั้งนี้ปิดไม่มิด ทหารหนุ่มสายหลวงพิบูลรู้เข้าก็รายงานให้เพื่อนฟังว่าพระยาทรงคิดจะย้ายหลวงพิบูลไปอยู่ตำแหน่งผู้ช่วยรบ เพื่อจะได้ไม่มีสิทธิ์บังคับบัญชาการควบคุมกำลังทหาร หลวงพิบูลฉุนจัดจึงไปขอเข้าพบเพื่อสอบถาม แต่ทหารยามเอาดาบปลายปืนกั้นไว้หน้าบันได เผอิญพระยาทรงเห็นเข้าแล้วร้องห้ามไว้ เมื่อคุยกันแล้ว แม้พระยาทรงจะปฏิเสธว่าไม่จริง แต่เมื่อคำสั่งออกมาแล้ว ถึงตัวหลวงพิบูลจะอยู่ที่ตำแหน่งเดิม แต่พรรคพวกถูกย้ายออกจากสายคุมกำลังหมด โดยมีทหารลูกน้องพระยาทรงเข้ามาเสียบแทน ที่เลวร้ายก็คือการสั่งโยกย้ายทหารครั้งนั้นกระทำอย่างสายฟ้าแลบ เมื่อหน่วยเหนือเข้าไปในที่ตั้งกองทหารใดก็สั่งให้เป่าแตรเรียกแถว เรียกออกมาชี้ตัวให้ขึ้นรถและออกเดินทางไปต่างจังหวัดทันที ครอบครัวให้ติดตามกันไปเองทีหลัง เรื่องนี้ทำให้หลวงพิบูลของขึ้นมาก เพราะลูกน้องโดนเข้าไปด้วยหลายคน เพื่อนฝูงต้องคอยดึงไว้ให้ใจเย็นๆ พระยาทรงทำอย่างนี้ไปแล้วก็ระวังตัวเต็มที่ สั่งตั้งบังเกอร์รังปืนกลล้อมรอบวังปารุษที่ทำงานของตนอย่างแน่นหนา หลังเกิดเรื่องนี้แล้วหลวงพิบูลจึงปักใจเชื่อว่าพระยาทรงต้องการจะคุมอำนาจทหารไว้ฝ่ายเดียว โดยจะบั่นทอนอำนาจของหลวงพิบูลและพวกให้หมดสิ้นไป ด้วยวัตถุประสงค์แอบแฝงทางการเมือง ตั้งแต่นั้นมาทั้งคู่ก็ไม่ถูกกัน แล้วพระยาทรงยังเสียแนวร่วมมากขึ้นไปอีก เพราะกระทำแหวกแนวด้วยการตั้งคณะกรรมการเลือกผู้บังคับบัญชาขึ้นแบบประชาธิปไตยจ๋า ทำเอาวงการทหารปั่นป่วน ถูกกล่าวหาว่าเป็นการทำลายระเบียบการปกครอง และทำร้ายจิตใจทหารอย่างที่สุด สมัยเมื่อหลวงประดิษฐ์มนูธรรมยังเป็นนายปรีดีพนมยงค์นักเรียนทุนหลวงศึกษาวิชากฎหมายอยู่ที่ฝรั่งเศสนั้น ได้เกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งระหว่างนักเรียนไทยกับพระองค์เจ้าจรูญศักดิ์กฤษดากร เอกอัครราชทูตสยามหลายครั้ง และเมื่อท่านทูตทรงมีคำสั่งห้ามนักเรียนไทยในฝรั่งเศสไปร่วมประชุมกับสมาคมนักเรียนไทยในอังกฤษ โดยการไม่ออกหนังสือเดินทางให้ นักเรียนเหล่านั้นก็เลยส่งร้อยโทประยูร ภมรมนตรีเป็นผู้แทนไปร่วมประชุมเพียงคนเดียว โดยเดินทางไปประเทศเบลเยียมก่อน แล้วขอวีซ่าจากประเทศเบลเยียมเข้าประเทศอังกฤษ การเดินทางครั้งนั้น หน่วยข่าวกรองทางการเมืองของอังกฤษทราบ และได้แจ้งรัฐบาลสยามผ่านสถานทูต จึงเป็นเหตุให้พระองค์เจ้าจรูญศักดิ์ไม่พอพระทัย ประกอบกับช่วงเวลาเดียวกันนั้น นายปรีดีพนมยงค์ประธานนักเรียนไทยได้ทำหนังสือเข้าชื่อกันขอรับเงินค่าใช้จ่ายที่รัฐบาลส่งมาให้นักเรียนทุนรัฐบาล เป็นสกุลเงินปอนด์ตามที่ส่งมาเลย โดยไม่ต้องไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรังก์ก่อน แล้วจึงเอามาให้ ทั้งนี้เพราะท่านทูตทรงใช้อัตราเดิม คือ 1 ปอนด์เท่ากับ 60 ฟรังก์ ทั้งๆที่ค่าเงินฝรั่งเศสลดต่ำลงจนเหลือ 1 ปอนด์มีค่าเท่ากับ 140 ถึง 170 ฟรังก์แล้ว ค่าครองชีพในฝรั่งเศสสูงขึ้นจนนักเรียนไทยเดือดร้อนมาก แต่ท่านทูตกลับทรงเห็นว่านักเรียนไทยที่ร่วมกันเขียนหนังสือร้องเรียนนี้หัวรุนแรง จึงมีหนังสือมายังกระทรวงขอให้เรียกตัวนายปรีดีกลับด้วยเหตุผลว่าปรีดีนั้นเป็นหัวหน้าสหบาลชักนำนักเรียนไทยขัดคำสั่งท่านทูตและฝักใฝ่ในระบอบคอมมิวนิสต์อันจะเป็นภัยต่อพระราชบัลลังก์ นายปรีดีทราบเข้าก็ได้โทรเลขกล่าวหาว่าพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจรูญศักดิ์ในเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเช่นกัน พอเรื่องนี้เมื่อถึงกระทรวงแล้วก็ได้มีคำสั่งให้นายปรีดีเดินทางกลับสยามโดยทันที แต่ยังมิทันจะได้จัดกระเป๋าเดินทาง บิดาของนายปรีดีพนมยงค์ได้ทูลเกล้าถวายฎีกา ขอให้เลื่อนเวลาเรียกตัวนายปรีดีกลับเป็นหลังการสอบไล่ปริญญาดุษฎีบัณฑิตทางกฎหมายแล้ว ทั้งยังได้เจ้าพระยายมราชสนับสนุน กราบบังคมทูลขอให้เลื่อนเวลาจนเรียนจบก่อนเช่นกัน พระเจ้าอยู่หัวจึงได้โปรดทรงพระกรุณาโปรดเกล้าตามที่ขอนั้น โดยมีเงื่อนไขว่านายปรีดีพนมยงค์จะต้องทำหนังสือขอขมาและให้สัญญาว่าจะเชื่อฟังคำสั่งของพระองค์เจ้าจรูญศักดิ์ด้วย ความโกรธซึ่งกลายเป็นความเกลียดของนายปรีดีนั้น ท่านผู้ฟังก็น่าจะพอจะเข้าใจได้ และควรเข้าใจลึกไปถึงสัจธรรมคู่กับโลกที่ว่า ทุกสรรพสิ่งล้วนเกิดจากเหตุ การที่พวกเจ้าในสมัยนั้นถูกเกลียดชังจนกระทบกระเทือนไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็เพราะการกระทำของพวกเจ้าเช่นนี้เอง นี่ผมไม่ได้สรุปว่าพวกเจ้าไม่ดีนะครับ พวกเจ้าก็เป็นมนุษย์ที่มีทั้งส่วนดีและส่วนไม่ดีเช่นเดียวกับกลุ่มคนทั้งหลาย แต่ปลาเน่าตัวเดียวก็ทำให้ปลาเหม็นไปทั้งข้องได้ ผลก็คือนักเรียนฝรั่งเศสรวมตัวกับนักเรียนทหารอย่างเช่นร้อยโทแปลกและร้อยโทประยูรจึงสัญญากันว่ากลับสยามแล้วจะหาโอกาสเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองโค่นล้มระบอบเจ้าให้ได้ นายปรีดีกลับมารับราชการก็เจริญก้าวหน้าดี ไม่นานก็ได้เป็นถึงหลวงประดิษฐ์มนูธรรม แต่ความต้องการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและปฏิวัติสังคมยังคงคุกรุ่นอยู่ เมื่อมีโอกาสเป็นถึงหัวหน้าผู้ก่อการคณะราษฎรพลเรือนแล้ว หลวงประดิษฐ์จึงไม่รอช้าที่จะนำแนวทางที่ตนเชื่อว่าจะดีที่สุดสำหรับสยามออกมานำเสนอทันที พระยาทรงสุรเดชกับหลวงประดิษฐ์นั้นมีความเห็นไม่ตรงกันมาตั้งแต่ก่อนปฏิวัติ พระยาทรงเคยขอพบเพื่อปรึกษาเรื่องรัฐธรรมนูญ แต่หลวงประดิษฐ์พยายามพูดชักจูงให้เห็นความจำเป็นที่จะต้องทำการปฏิวัติให้ครบทุกรูปแบบ ทั้งด้านการปกครองสังคมและเศรษฐกิจ แล้วสาธยายหลักการและแนวเศรษฐกิจของลัทธิสังคมนิยมอย่างพิสดาร พระยาทรงทนฟังอยู่สักครู่ใหญ่แล้วก็ตัดบทว่า ที่มาพบวันนี้เพราะต้องการฟังเรื่องหลักการของการร่างรัฐธรรมนูญ ขอให้งดเว้นเอาเรื่องอื่นมาพัวพัน เพราะการเปลี่ยนแปลงการปกครองนี้จะมีจุดมุ่งหมายเพียงต้องการสร้างรัฐธรรมนูญขึ้นมา เพื่อให้เป็นกฎหมายสูงสุดในการบริหารประเทศ ส่วนเรื่องการเศรษฐกิจการสังคมเป็นเรื่องของการเมือง เป็นภาระหน้าที่ของผู้แทนราษฎรที่จะได้รับเลือกตั้งเข้ามาเป็นรัฐบาลหลังจากนั้น ที่จะต้องคิดต้องกระทำตามวิถีทางของรัฐธรรมนูญต่อไป ไม่ใช่หน้าที่ของคณะผู้เปลี่ยนแปลงการปกครอง จึงไม่สมควรจะมากำหนดบีบบังคับไว้ล่วงหน้า และได้ย้ำก่อนจะลากลับว่าให้ร่างรัฐธรรมนูญตามแนวของประเทศที่มีพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะเช่นเดียวกับประเทศอังกฤษก็แล้วกัน นี่คือมุมมองแบบทหารแท้ที่เห็นว่าเมื่อมีเหตุอันสมควรที่จะต้องออกมาจากกรมกองมาปฏิบัติการเพื่อชาติแล้ว ก็พึงกระทำไปตามหน้าที่ของทหารให้สำเร็จ หลังจากนั้นก็ให้เป็นหน้าที่ของนักการเมืองในการแก้ไขปัญหาต่อ ทหารต้องกลับกรมกอง หาควรมาเป็นนักการเมืองเสียเองไม่ แต่ทฤษฎีนี้ก็ไม่แน่ว่าจะถูกต้องนะครับ เพราะนักการเมืองก็ชอบเล่นแบบตะกุมตะกาม ทหารต้องออกมาไล่ไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนประชาธิปไตยแบบไทยเละเทะไปหมดแล้ว ความไม่ชอบหลวงประดิษฐ์นี้ก็ได้มาถึงที่สุดในวันที่พร้อมกันไปพระราชวังไกลกังวลเพื่อขอเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวเป็นครั้งแรกหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองพระยาทรงได้เป็นหัวหน้าคณะแทนพระยาพหลที่ไม่กล้าเข้าไปเฝ้า เพราะเพิ่งจะโดนพันเอกพระยาสุรเดชรณชิตเพื่อนนักเรียนนายร้อยเยอรมันร่วมรุ่นอีกคนหนึ่งซึ่งถามเอาซึ่งหน้าว่าไอ้พจน์มีทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ชาติไหนมั่งวะที่เป็นกบฏต่อพระเจ้าแผ่นดิน พระยาทรงนำคณะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบขอพระราชทานอภัยโทษเมื่อพระองค์โปรดเกล้าให้หลวงประดิษฐ์นำรัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้าถวายแล้วทรงอ่านข้อความในรัฐธรรมนูญเสร็จก็ตรัสถามพระยาทรงว่าได้อ่านมาแล้วหรือยังพระยาทรงกราบทูลว่ายังไม่ได้อ่านทรงหันไปถามร้อยโทประยูรว่าได้อ่านแล้วหรือยังร้อยโทประยูรก็กราบทูลตอบว่าไม่ได้อ่านเพราะไม่ได้มีหน้าที่ตรงนี้โดยตรง แต่ก็ได้ทราบว่าพระยาทรงได้กำชับหลวงประดิษฐ์ไว้มั่นคงแล้วว่าให้ร่างแบบอังกฤษที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ พระเจ้าอยู่หัวตรัสตอบว่าทรงต้องการให้เป็นเช่นนั้นเหมือนกันแต่ทำไมต้องใช้คำแทนเสนาบดีว่าคณะกรรมการราษฎรแบบรัสเซียซึ่งเป็นคอมมิวนิสต์ พระยาทรงถึงกับอึ้งอยู่ชั่วครู่จึงกราบบังคมทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานสารภาพรับผิดที่ไม่ได้อ่านมาก่อน ขอพระราชทานอภัยโทษและขอถวายสัตย์ว่าจะไปร่างมาใหม่ให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ทุกประการ พระเจ้าอยู่หัวทรงตรัสว่าถ้าพระยาทรงรับรองว่าจะไปแก้ไขกันใหม่ฉันก็จะยอมเชื่อพระยาทรงแต่อย่างไรก็ตามวันนี้หัวเด็ดตีนขาดฉันก็จะไม่ยอมเซ็น รับสั่งให้กลับไปแก้ไขแล้วนำมาเสนอใหม่อีกใน2 วันข้างหน้าแล้วจึงเสด็จขึ้นพวกเข้าเฝ้าก็ต้องตกตะลึงทำอะไรไม่ถูกทยอยเดินออกมายืนที่หน้าลานพระตำหนักพระยาทรงโกรธมากถึงขั้นกับชี้หน้าหลวงประดิษฐ์และพูดว่าคุณหลวงทำปนปี้ไม่ทำตามที่บอกกล่าวกันไว้ทำอะไรไปนอกเรื่องชิบหายกันหมดแล้ว เมื่อแสดงความแค้นเคืองแล้วพระยาทรงก็เดินขึ้นรถไปหลังจากนั้นความสัมพันธ์ระหว่างพระยาทรงกับหลวงประดิษฐ์ก็ไม่ดีขึ้นทั้งสองฝ่ายต่างก็ไม่ยอมปรับความเข้าใจกันจนเลวร้ายกว่าเรื่องของหลวงพิบูลเสียอีกด้วยซ้ำไป